หมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกครั้งนะครับ มาในวันนี้ผมจะมาแมทชิ่ง ความรักของท่านที่เกิดในแต่ละวันว่าเมื่อมารักกันแล้วความรักของท่านจะไปได้ดีไหมนะครับ เป็นสมการความรักที่จะบ่งบอกว่าท่านและคนรักของท่านจะอยู่ด้วยกันแบบสุขหรือทุกข์จะรุ่งหรือร่วง ในครั้งนี้จะเป็นความรักของท่านที่เกิดในวันเสาร์รักกับคนที่เกิดในวันศุกร์ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายวันเสาร์รักกับผู้หญิงวันศุกร์หรือจะเป็นผู้ชายวันศุกร์รักกับผู้หญิงวันเสาร์ก็ตาม คู่รักคู่นี้จะเอาอกเอาใจกันหวานฉ่ำดื่มด่ำกันได้เฉพาะช่วงแรกๆเท่านั้นนะครับ แม้คนหนึ่งคนใดจะมีอารมณ์ที่ละเมียดนะครับ แต่พอจริงๆแล้วเนี่ยคู่รักคู่นี้จะเป็นคู่ที่เครียดได้ง่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พื้นฐานดวงของแต่ละคนด้วยนะครับ จริงๆต่างฝ่ายต่างก็รักกันนะครับ แต่ชอบที่จะเอ่อไม่ค่อยเห็นพ้องต้องกันอ่ะ มันคิดกันไปคนละทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จึงทำให้มีหลายครั้งที่คู่รักคู่นี้เนี่ยเกิดปัญหานะครับ มีความขัดอกขัดใจกัน แต่ก็แปลกมากครับ ผมเห็นเก็บเป็นสถิติได้เลยว่า ผมเห็นลูกค้าหลายคนที่รักกันเป็นวันเสาร์กับวันศุกร์เนี่ย ลูกค้าผมเนี่ยครับ ขัดแย้งกันทะเลาะกันจะตายนะฮะ แต่เลิกกันยากชิบโผงเลยฮะ แต่เป็นความรักที่ไม่ค่อยหวานชื่นเนาะ มันจะเป็นความรักที่แบบอดทนขืนขืน เป็นความรักที่แบบมันทุกข์ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เลิกกันยากมาก ผมเห็นมาหลายคู่แล้ว ท่านที่เกิดในวันเสาร์กับวันศุกร์นะครับ เป็นความรักที่ต้องอาศัยความเข้าใจกันมากๆเลย เพราะมักจะมีความเครียดเวลาอยู่ด้วยกัน เป็นความตึงเครียด มันจะหวานช่วงแรกๆครับ แต่หลังๆจากนั้นนะมันจะมีความตึงเครียด เป็นความรักที่จริงจังด้วยกันทั้งคู่ และเป็นคนที่ทำให้อยู่ด้วยกันและต้องเครียดง่าย ถ้าไม่ประคับประคองจะพบจุดจบในที่สุดนะครับ ความรักจะไปไม่รอดครับ ชัวร์ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง